เทคนิคที่ไม่มีในหนังสือ เปิดไฟเลี้ยวเติมคันเร่ง เร่งเข้าด้านหน้าเขาได้แบบนี้เลยครับ เพราะว่าเขาเนี่ยบล็อกทางให้เราแล้วครับ สไลด์มือด้านนอกโค้งลง ทิ่มลงประมาณตรงนี้ครับ ถ้าเราสไลด์มือด้านนอกโค้งลงครับ แขนมันจะมาตึง ก็เฮดทิ่มมาฝั่งนี้ ให้รถมันดีดกลับแล้วเราควบคุมความเร็วการหมุนของพวงมาลัยด้วยแรงเสียดทานจากมือเราเนี่ยครับ การแซงซ้ายเปิดระยะห่างให้เห็นพื้นที่ด้านหน้าไกลๆ เราดูหลังโอเค หน้าโอเคออกครับทำให้เราขับได้ง่ายขึ้นคล่องขึ้นออกไปปรับใช้ได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเทคนิคขับรถที่ไม่มีในหนังสือนะครับ หลายๆท่านนะครับ เวลาที่เรานั่งอยู่ข้างคนขับเนี่ย เราก็จะเห็นการขับขี่บางครั้งบางทีเอ้า มันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเรียนมา เอ้าทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ หรือว่าบางทีเราขับเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ เราเป็นคนขับ แล้วเราก็เผลอทำมันออกมา เอ้า มันทำแบบนี้ก็ได้ทำแบบนี้มันก็ดีกว่า อันนี้ครับมันก็เลยอาจจะเป็นข้อถกเถียงว่าทำไมเขาทำแบบนั้นทำไมเขาทำแบบนี้ทำไมมันไม่เหมือนในหนังสือเลย คลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูเทคนิคที่ไม่มีในหนังสือ แล้วจะมาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจครับว่าเทคนิคเหล่านี้มันคืออะไร มันใช้แล้วเกิดประโยชน์อย่างไร ข้อดีเป็นอย่างไร จุดสังเกตเป็นอย่างไร แล้วสำหรับคลิปนี้ครับ จะมีสิ่งที่ผมไม่เคยพูดในคลิปอื่นๆด้วยครับ นั่นก็คือเทคนิคข้อแรกครับ การปล่อยฟรีพวงมาลัย เวลารถเราเลี้ยวนะครับ เราก็จะบังคับรถเลี้ยวไปตามทางใช่ไหมครับ พอได้มุมองศาที่เราต้องการแล้วเราก็จะคามุมนั้นไว้ครับ แต่ว่าเวลาคืนเนี่ยรถบางรุ่นบางคันนะครับ มันจะสามารถช่วยเราผ่อนแรงคืนพวงมาลัยได้ ทำไมผมถึงพูดว่าผ่อนแรงในการคืนพวงมาลัย เพราะว่ายังไงก็ตามครับ เราเนี่ยก็จะเอามือเนี่ยมาติดกับพวงมาลัยไว้ เราเนี่ยครับจะไม่ปล่อยยกมือขึ้นฟึดแล้วให้พวงมาลัยมันดีดกลับหมุนเองแบบนี้นะครับ อันนี้คือการปล่อยรถบังคับตัวเอง แต่การที่เราเนี่ยยอมให้มันฟรีแล้วเราเอามือละพวงมาลัยไว้ให้รถเนี่ยมันดีดกลับแล้วเราควบคุมความเร็วการหมุนของพวงมาลัยด้วยมือด้วยแรงเสียดทานจากมือเราเนี่ยครับ อันนี้คือเรายังควบคุมรถอยู่ แค่ให้รถมันออกแรงหมุนพวงมาลัยกลับให้โดยที่เราไม่ต้องหมุนมันเท่านั้นครับ แต่มันก็มีจุดหนึ่งที่สามารถทำให้การเลี้ยวแบบนี้การคืนพวงมาลัยแบบนี้ไม่นิ่มนวลได้ นั่นก็คือการที่เราจับปล่อยจับปล่อยครับ เช่นสมมติรถกำลังจะคืนกลับใช่ไหมครับ แล้วเราแบบจับปุ๊บปล่อยจับปุ๊บปล่อยจับปุ๊บปล่อย คราวนี้ครับมันจะเลี้ยวคืนเลี้ยวคืนเลี้ยวคืน มันจะโยกแบบนี้ครับ มันจะทำให้ลดคุณภาพการขับนุ่มสบายลง มันจะทำให้เราเวียนหัวได้ครับ หลักการของมันก็คือ พอเราเลี้ยวได้และไปตามทางไปตามเลนที่เราต้องการและจังหวะที่เราจะคืนครับ เราสามารถช่วยออกแรงคืนนิดนึงก็ได้ หรือบางคันมันอาจจะอยากดีดกลับเองไม่เป็นไรเราก็อ่อนแรงลงแต่มือเรายังติดอยู่นะครับเนี่ยแล้วมันก็จะดีดกลับฟื้นเราควบคุม ความเร็วของพวงมาลัยโดยควบคุมแรงกดของมือเราเนี่ยให้มันสามารถหนืดได้เร็วได้ช้าได้ มันจะทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องออกแรงไม่ต้องขยับร่างกายในการหมุนพวงมาลัยครับ แค่อ่อนแรงมือลงพวงมาลัยมันก็จะดีดกลับไปตามทางที่เราต้องการแล้วครับ 2. สไลด์มือด้านนอกโค้งลง มือใหม่หลายท่านนะครับ เราจะจำได้ว่าเนี่ยฉันจะต้องจับพวงมาลัยที่ 10 กับ 2 หรือ 9 กับ 3 ตลอดเวลาไม่ว่าจะเลี้ยวไม่ว่าจะโค้งอะไร เราก็จะจับอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันก็มีเทคนิคที่ทำให้เราเลี้ยวได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือการสไลด์มือด้านนอกโค้งลง ทุกคนลองดูนะครับ นี่พอเราเลี้ยวมาประมาณนี้ปุ๊บ นี่ครับ เห็นไหมแขนตรงนี้ครับ เราก็จะตึงละพอมันตึงแบบนี้ครับ ถ้าเราคาไว้แบบเนี้ยตลอดทั้งโค้ง มันจะทำให้รถแกว่งรถส่าย หรือว่ามันจะทำให้มือใหม่หลาย ๆ ท่านนะครับ อาการแขนแข็งแขนค้าง ทั้งๆที่จะต้องเพิ่มมุมองศาไปอ่ะแต่ว่าด้วยแขนเราอ่ะมันสุดในตำแหน่งนี้แล้วเราก็จะคาล็อกไว้อย่างนี้ ปล่อยให้รถบาน ปล่อยให้รถทะลุเลนไป มันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเราเนี่ยรู้แล้วว่าเราจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ นี่ผมสไลด์มือลงมาเลย ตามต้องการเลย สมมุติว่าผมซ้ายเยอะเนี่ยผมก็สไลด์มือด้านขวาด้านนอกโค้งลงมา และคราวนี้ครับดูดิ ผมสามารถเลี้ยวองศาได้เยอะมากขึ้น เยอะมากขึ้น เยอะมากขึ้น จนมาถึงตำแหน่งเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยพวงมาลัยหมุนหัวกลับมาเกินมุมองศา 180 อีกเนี่ยครับ แล้วมือผมนะเพิ่งอยู่ตรงนี้เองเห็นไหมครับ มันต่างกันอ่ะทุกคนลองดูใหม่เลี้ยวปึ๊บนี่ เฮดทิมลงประมาณตรงนี้ครับนี่ด้วยองศาแขนประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราสไลด์มือด้านนอกโค้งลงครับ นี่เห็นไหมแขนมันจะมาตึงก็เฮดทิมมาฝั่งนี้แล้ว แต่ว่าทุกคนไม่ต้องดูองศาพวงมาลัยนะครับ ว่าฉันเนี่ยจะต้องเลี้ยวหัวทิ่มหัวตามโลโก้นั่นนู่นนี่ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ดูให้ทุกคนได้เห็นอย่างชัดเจนครับว่าแค่เราสไลด์มือลงมาเนี่ยมันสามารถเป็นการเพิ่มองศาพวงมาลัย ให้เราเลี้ยวได้อย่างมากขึ้น และมันยังเป็นการลดการที่เราจะต้องจับปล่อยจับปล่อยลดจำนวนครั้งในการจับปล่อยจับปล่อยแบบนี้ครับ นี่ครับรู้แล้วว่าจะขวาผมสไลด์มือซ้ายลงมานี่แล้วผมก็เลี้ยวแค่นี้เห็นไหมครับมือผมอ่ะยังอยู่ในตำแหน่งที่บังคับควบคุมได้ง่ายอยู่เห็นไหมมือมันจะไม่ได้ไขว้อย่างนี้แล้วอันนี้มันเป็นการเลี้ยวแบบเลี้ยวเยอะมากเลยถ้าสมมุติว่าผมจะต้องจับอย่างเงี้ยมือผมก็จะไปอย่างนี้ละแต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมสไลด์มือลงมามือผมก็แค่อยู่แค่นี้เองครับมันช่วยลดองศาที่เราจะต้องเลี้ยวพวงมาลัยได้เยอะเลยซึ่งมุมที่เราจะต้องสไลด์มือลงนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเลี้ยวเท่าไหนแรกๆเราอาจจะไม่มั่นใจครับเราก็สไลด์นิดเดียวก็ได้เนี่ยเห็นไหมสไลด์นิดเดียวก็ได้ มันก็ช่วยเราแล้วเนี่ยครับเห็นไหมมันก็ช่วยเราแล้วแต่ว่าต่อไปครับถ้าเรารู้นะว่าโอ้เฮ้ยโค้งแบบนี้เราสไลด์มือแบบนี้รอไว้ก่อนได้นะครับเผื่อได้เห็นไหม เผื่อได้เลยเพราะยังไงอ่ะมือที่เราสไลด์ลงไปอ่ะมันได้เลี้ยวขึ้นมาอยู่ดีครับเดี๋ยวทุกคนลองดูนะโค้งนี้มันจะเลี้ยวเยอะ เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่มั่นใจนะเราเผื่อลงไปเลยเนี่ยเราเผื่อลงไปเลยแล้วยังไงอ่ะมันก็มาอยู่ดีเนี่ยเห็นไหมครับ บางครั้งบางทีมันใช้ไม่ถึงก็จริงแต่ว่ามันก็จะกลับขึ้นมาในตำแหน่งที่แบบ อยู่ประมาณช่วงเนี้ยมันก็ทำให้เราสามารถเลี้ยวได้แล้วครับมันจะดีกว่าการที่แขนเราอะไปขัดอยู่อย่างนี้ซะด้วยซ้ำครับ 3. เร่งเข้าด้านหน้า การที่เราเร่งเข้าด้านหน้านะครับคือการที่เราเนี่ยมั่นใจแล้วว่ารถที่เรากำลังจะแซงไปเนี่ยหน้าเขาไม่มีรถและไม่มีใครกำลังจะมาเราจะสามารถ เปลี่ยนเลนเร่งเข้าด้านหน้าเขาได้อย่างปลอดภัยโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปกังวลกับรถที่ตามหลังเขาเลย เราดูแค่ว่าหน้ารถเขาเนี่ยที่เราจะไปเนี่ยมีอะไรไหมถ้าไม่มีเราเร่งฟืดไปได้เลยเพราะเขาจะเป็นคนบังรถให้เราครับเดี๋ยวทุกคนลองดูจังหวะนี้ครับผมดูไว้แล้วครับว่าหน้ารถสองแถวคันนี้ครับ ไม่มีใครเลยไม่มีใครที่จะมาครับเนี่ยผมสามารถเปิดไฟเลี้ยวเติมคันเร่งเร่งเข้าด้านหน้าเขาได้แบบนี้เลยครับ นี่ครับเห็นไหม และผมเนี่ยไม่ต้องไปกังวลกับรถที่อยู่ด้านหลังของรถสองแถวเลยรถเก๋งคันนั้นครับเพราะอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวบล็อกทางให้เราแล้วครับเราเนี่ยสามารถมีพื้นที่โล่งๆ เปิดไฟเลี้ยวเอียงเปลี่ยนเลนเข้าได้อย่างง่ายดายเลยครับเขาบล็อกให้เราแล้วครับอันนี้จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลกับรถ ที่มันเยอะเกินไปสนใจแค่รถคันเดียวดูไว้ตั้งแต่เนิ่นๆว่าฉันเนี่ยจะเข้าหน้ารถคันนี้ฉันเติมคันเร่งเปิดไฟเลี้ยวเปลี่ยนเลน make sure ว่าไม่มีใครเนี่ยที่จะพุ่งเข้ามาพร้อมกันแค่นั้นพอครับอันนี้มันจะทำให้เราเปลี่ยนเลนได้ง่ายและรวดเร็วแล้วก็ไม่เครียดครับ 4. การเบรกเผื่อท้าย เบรกเผื่อท้ายนะครับคือการที่เรามั่นใจว่าเราสามารถหยุดรถตัวเองได้อย่างมั่นใจแต่ว่าเราเนี่ยไม่มั่นใจว่าคันหลังเขาจะหยุดรถของเขาได้อย่างมั่นใจหรือได้อย่างปลอดภัยโดยที่ไม่ชนเราไหมเช่นสถานการณ์นี้ที่มีรถหลังตามมาครับผมเริ่มเบรกตอนนี้ครับมันเริ่มหนักหน่วงแต่ผมคิดว่าเนี่ยผมสามารถหยุดได้อย่างทันท่วงทีแต่ตอนนี้ครับหยุดได้ก็จริงแต่ผมอยากจะเผื่อพื้นที่ให้คันหลังเผื่อพื้นที่ให้คันหลังโดยการเปิดปลายเท้าขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้รถเนี่ยครับยืดระยะเบรก ให้ไกลขึ้นไปอีกรถผมยิ่งไปข้างหน้ามากขึ้นคันหลังก็จะยิ่งมีพื้นที่ในการหยุดรถมากยิ่งขึ้นเท่านั้นครับซึ่งการที่เราจะทำเบรกเผื่อท้ายได้ครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ย มั่นใจในตัวเองมั่นใจในรถตัวเองก่อนว่าฉันเนี่ยสามารถสั่งรถได้ดั่งใจและฉันเข้าใจอาการรถระยะเบรกของฉันเรียบร้อยแล้วถ้าฉันมั่นใจแล้วฉันเข้าใจรถแล้วอันนี้เราค่อยทำแต่ว่ามือใหม่ครับอันนี้ยังไม่เน้นให้ทำเพราะว่าถ้าเราไปทำผิดมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุต่อตัวเองและผู้อื่นได้ครับ 5. การแซงซ้ายครับ การแซงซ้ายเนี่ยพูดไปมันก็เหมือนกับดาบสองคมแต่ถ้าจะไม่พูดเลยมันก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเราเนี่ย ไปทำมันอย่างไม่ถูกวิธีไปทำมันผิดขึ้นมานะครับมันสามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงต่อตัวเองและผู้อื่นได้เลยนะครับ สำหรับมือใหม่เนี่ยถามว่าจำเป็นไหมกับการแซงซ้าย ยังครับเราแซงขวาอย่างเดียวไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าเราเนี่ยพอเก่งขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วและเราขับรถไปเจอในสถานการณ์ที่แบบ เขาแช่ขวาบังทางกันอยู่อย่างนี้ครับ เราจะตามเขาอย่างเดียว มันก็คงจะไม่ใช่ใช่ไหมครับเนี่ยเราก็จะตะตอนย้อนตามไปเรื่อยๆอย่างเดียวเขาก็ไม่หลบเราก็ไม่ได้ไปสักที skill นี้ครับมันก็เลยจำเป็นขึ้นมาครับในการแซงซ้าย การแซงซ้ายเนี่ยเราสามารถทำได้อย่างปลอดภัยได้ด้วยนะครับ ซึ่งหลักการในการแซงซ้ายนะครับมันก็เหมือนกับหลักการทั่วไปเลยแต่ว่าคราวนี้เราจะต้องเว้นระยะห่างไกลๆขึ้นเพื่อดูพื้นที่ในเลนที่เราจะไปด้วยเช่นถ้าสมมุตินะครับว่าเนี่ยมีรถคันหน้าผมเนี่ยตู้ทึบ แช่ขวาอยู่อ้าวแล้วผมต้องการจะแซงซ้ายเนี่ยแล้วถ้าผมมอง ไปตรงจุดนี้นะครับผมจะเห็นแค่ว่า ด้านตรงเนี้ยในพื้นที่แค่10 เมตรมันว่างซึ่งเราไม่สามารถที่จะหักทิ่มพรวดไปเลยได้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะมีอะไรอยู่เราก็ไม่รู้ครับ เนี่ยหักไปปุ๊บหรือออกไปแรงปุ๊บเจอรถจอดรถช้าชนได้เลยสิ่งที่เราควรทำนะครับหนึ่งก็คือยืดระยะครับเนี่ยผมยกคันเร่งเพื่อยืดระยะยืดให้เขาไปครับแล้วผมก็เอียงดูโอเคไปได้ไหมโอ้โห ไปได้นี่นาแช่ขวาหวานเจี๊ยบเลยนี่นาเห็นไหมเนี่ยครับแช่หวานเจี๊ยบเลย เนี่ยวิ่งแค่100แช่ขวาอยู่อย่างนี้ เนี่ยถ้าผมไม่แซงก็อยู่อย่างนั้นเนี่ยแหละครับเนี่ยเราแค่ดึงระยะห่างเพื่อเปิดมุมด้านหน้าซ้ายให้มากขึ้นครับพอเรามีพื้นที่พอเราเห็นพื้นที่ด้านหน้าซ้ายแล้วครับวิเราไปได้แล้วเราดูหลังอ้าวหลังโอเคหน้าโอเคเราถึงออกครับเราไม่สามารถที่จะดูหลังอย่างเดียวได้เราจะต้องดูทั้งหน้าและหลังมาประกอบกันครับจังหวะนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ยที่ชนกันบ่อยอาจจะเป็นในจังหวะที่เนี่ยออกซ้ายอย่างนี้แล้วเลี้ยวไปแล้วก็ตึ้มเลยเนี่ยครับถ้าเราจะออกซ้ายเนี่ย เราจะต้องเว้นระยะห่างเพื่อดูด้วยครับว่าเนี่ยเราออกไปได้ไหมเราสามารถชะโงกดูได้นะอ๋อโอเคไม่มีอะไรเนี่ยเราถึงค่อยๆเฉียงออกมาเห็นไหมครับถ้าสมมุติอยู่ดีมีรถจอดเสียหรือมีอะไรที่มันขวางทางเขาทำทางอยู่เราออกมาแล้วเราต้มได้เลยนะครับ และนี่ก็คือข้อสังเกตและจุดอันตรายของการแซงซ้ายนะครับถ้าเรารู้หลักการแล้วว่าอ๋อเนี่ยฉันแค่เปิดระยะห่างเนี่ยแล้วก็มองให้เห็นพื้นที่ด้านหน้าไกลๆค่อยๆเอียงรถมาเนี่ยครับมันจะสามารถทำให้เราออกซ้ายได้อย่างปลอดภัยครับเอาละครับและนี่ก็คือ5เทคนิคที่ไม่มีในหนังสือนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความเข้าใจให้กับหลายๆท่านนะครับให้ทุกท่านลองดูเอาไปปรับใช้เอานะครับเพราะว่าบางเทคนิคเนี่ยมันก็สำหรับมือเก๋าบางเทคนิคเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมาะสมกับเรานะครับเราลองดูได้เลยว่าเทคนิคไหนที่สามารถทำให้เราขับได้ง่ายขึ้นสามารถทำให้เราขับได้คล่องขึ้นเราเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองได้เลยครับไม่มีถูกไม่มีผิดครับงั้นถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเดิมวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ